ส่วนจังหวัดที่อยู่ชายฝั่งทะเลอันดามันนะคะอย่างภูเก็ตค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการสั่งให้ทุกท้องถิ่นนั้นเตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบพายุวิภานี้แล้วนะคะโดยมีการกำชับไปยังชาวประมงค่ะให้เชื่อฟังแล้วก็ในเรื่องของการเตือนงดออกเรือในช่วงนี้พร้อมทั้งให้ผู้คนนั้นงดลงเล่นชายหาดค่ะในช่วงที่คลื่นในช่วงนี้นั้นแรงทีเดียวค่ะ ชายหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตก็ปักธงแดงตลอดแนวชายหาดค่ะเตือนอันตรายนะคะห้ามประชาชนนักท่องเที่ยวนั้นลงเล่นน้ำค่ะก็เป็นมาตรการหนึ่งในการป้องกันของจังหวัดภูเก็ตรับมือผลกระทบจากพายุวิภาโดยมีคำเตือนว่าจะกระทบฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นลมแรงและก็ฝนตกหนักบางพื้นที่จึงต้องเฝ้าระวังมีการจัดกำลังไลฟ์การ์ดเพิ่มเติมค่ะปักธงแดงชายหาดทุกแห่งอย่างไรก็ตามต้องขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะให้เชื่อฟังคำเตือนอย่าประมาทในเรื่องนี้ค่ะ
มีการปักธงแดงนะครับทุกชายหาด ก็ขอให้ประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับเชื่อฟัง เจ้าหน้าที่นะครับโดยเฉพาะไลฟ์การ์ดนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่หน้าชายหาดนะครับเราได้ดำเนินการปักธงแดงในตลอดห้วงที่มีการแจ้งเตือนคลื่นลมแรงนะครับ
นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตสั่งการให้ท้องถิ่นนั้นเตรียมความพร้อมค่ะทั้งเรื่องของกำลังคนแล้วก็เครื่องมือให้ช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ขอให้งดออกเรือค่ะเนื่องจากว่าคลื่นนั้นจะสูง สองถึงสี่ เมตรประกอบกับฝนตกหนักและพายุจึงเสี่ยงอันตรายได้โดยบอกว่าขอให้ฟังคำเตือนของหน่วยงานส่วนความเสียหายก่อนหน้านี้ค่ะก็สั่งการให้ท้องถิ่นนั้นไปรวบรวมความเสียหายก่อนประกาศเขตภัยพิบัติเพื่อที่จะเบิกจ่ายงบประมาณช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไปพร้อมกันนี้ก็แสดงความเสียใจไปยังสถานทูตจีนกรณีที่มีนักท่องเที่ยวจีนนั้นถูกต้นไม้ล้มทับเสียชีวิตค่ะ